แถมเกมนี้นะครับก็ยังมีอัปเดตอย่างอีกมากมายนะครับที่จะเข้ามานะ อันนี้มาดูข้อมูลจากผู้เล่นใน Steam ที่เขาเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นเซิร์ฟไต้หวันไว้นะครับ นี่มีตัวแปลกๆมาเยอะเลย แล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่รอที่จะเข้ามานะครับ ก็อันนี้ของเราเล่นเซิร์ฟ global นะจะคนละเซิร์ฟกับเซิร์ฟไต้หวันตรงนี้นะครับต้องรอตัวพวกนี้อัปเดตเข้ามาอีกนะครับ เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ เราอยู่กันกับเกม Zold Out นะครับ เกมแนว Tactical Turn-based SRPG บนมือถือแล้วก็ Steam PC นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาสรุปถึงเกม Zold Out นะครับ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเล่นมาประมาณ 10 กว่าวันนะครับ ได้อะไรบ้าง แล้วก็สำหรับใครที่แบบอยากจะลองเล่นใหม่หรือว่า สนใจจะเล่นนะครับ สายฟรีเล่นได้หรือเปล่าเราจะพามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับID นี้คือเล่นมา 10 วันนะครับ Day Login คือ 10 นะ ไม่ได้มีเมคอะไรนะ มีก่อนหน้านั้นไปเล่น ID ทดลองมานะครับ 2 วันเนาะ แล้วก็รี ID ได้นะครับ ก็รีมาเล่นได้ ID นี้อีก 10 วันแล้ว รวมแล้วประมาณ 12 วัน อย่างแรกเลยนะครับ ตัว SSR นะครับ มีแจกฟรีถึง 2 ตัวนะครับ 2 ตัวเลยนะ แล้วก็อย่างที่ 2 นะครับ เพชรแล้วก็ตั๋วสุ่มกาชา นะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยมีแจกเยอะมากนะครับ จะให้ดูว่าเยอะเท่าไหร่ อย่างแรกเลยตอนนี้ผมเล่นถึงแค่ chapter ที่ 7 เท่านั้นเองนะครับ หลายๆคนก็จบ 7 ไปแล้วนะ ผมเพิ่งขึ้น 7 นะครับ เพิ่งถึง 7 นะครับ แล้วก็กาชาที่ผมสุ่มไปแล้วเนี่ย นะครับ มันจะมียอดบอกนะว่าเราสุ่มกาชาไปแล้วเท่าไหร่นะครับ สามารถดูได้ตรง เกี่ยวกับตรงนี้นะครับ ปุ๊บกดตัว C นี่ดู เราสุ่มไปแล้วทั้งหมด 115 ครั้งนะครับ อันนี้ได้มาจากเพชรฟรีแล้วก็ตั๋วแจกทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วแถมตอนนี้ผมยังมีตั๋วอีก 14 ใบนะครับ แล้วก็เพชรอีก 3,970 อันนี้สุ่มได้อีก 20 30 34 อันเนี่ย นะครับ หมายความว่าเราสามารถสุ่มได้ถึงเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยถึง chapter 7เนี่ย140 เลยอะ <laughs> เยอะมาก ยังไม่เคยเห็นเกมไหนแบบแจกตั๋วมาสุ่มกันขนาดนี้นะ140 roll นะครับ ก็ 14 multi นะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสออก SSR สัก 2 ตัวเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ รีเอาหน่อยนึงก็ได้แล้วนะครับ เผลอๆได้ 2 ตัวตั้งแต่แรกเลย ผมรีมานี่ก็ได้ 2 ตัว ได้ Veronica กับ รู้สึกจะเป็นตัวเอเลเน่นะ ตัวพิสนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เกมนี้เวลาเราสุ่มกาชาไปเยอะเนี่ย นะ ไม่ว่าจะสุ่มตู้ pick up ตัวไหนก็ตามนะครับ มันจะมารวมกันที่ยอดรวมตรงนี้นะครับ ครบ 300 เนี่ย ก็สามารถเอาไปแลกได้ แลกตัวได้นะครับ ก็กดเข้าไปที่ shop นะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ Recruit ตรงนี้นะครับเนี่ยพอเก็บครบ300เราสามารถจิ้มได้เลยว่าตัวที่เราอยากได้คือตัวไหนเนี่ยมันจะมีบอกนะครับตอนนี้สุ่มแล้ว115ใช่ไหม แล้วก็เพชรฟรีนะครับมันจะมีอยู่เรื่อยๆนะครับจากการจบด่านจบ chapter ต่างๆทีละ 200-300 นะ chapter หนึ่งเนี่ย เห็นว่ามันมีแค่7 chapter ตอนนี้ใช่ป่ะมันมีอีกนะครับแล้วก็แต่ละ chapter เนี่ยมีทั้งหมด Hard และ Nightmare นะครับ พวกนี้นี่ได้เพชรหมดเลยนะครับแล้วก็กิจกรรมนี่เยอะมากสำหรับเกมนี้ มีทั้งอีเวนต์นะครับให้เราฟาร์ม ในส่วนของอีเวนต์เนี่ยก็มีเพชรแจกนะครับแล้วก็การผ่านด่านแต่ละครั้งเนี่ย ก็ได้เพชรด้วยนะครับ Event Shop ตรงนี้จะมีเพชรให้เราแลกอยู่ เราสามารถดูได้นะครับ ได้รอบหนึ่งละ10แต่ว่าพอเก็บครบเนี่ยก็เกือบ50นะ เก็บหลายๆอันอันนี้เท่าไหร่เนี่ย10คูณ5ก็อีก50เก็บหลายๆอันรวมกันเนี่ยมันก็ได้หลายพันนะครับเล่นได้เรื่อยๆนะแล้วก็ทุกๆครั้งที่เราผ่าน chapter นะครับในแบบ hard แบบธรรมดาแบบ nightmare นะเราจะได้ทั้งตั๋วสุ่มแล้วก็เพชรนะครับ สรุปแล้วในสุ่มฟรีเยอะมากสำหรับ ID นี้เติมไปแค่32 บาทแล้วก็ได้ตัวละครไอ้นี่มา เอลิโอนอร่าเนาะ ก็คือตัวธนูนะครับ แล้วก็ตัวคารินเนี่ยแจกนะครับ แล้วก็ อีกตัวแจกอีกอันนึงนะครับมันจะอยู่ตรงอีเวนต์ นะครับก็คือ Event Travel Column Paper ตอนนี้ผมมาถึงมันจะมีแผ่นภาพอยู่4แผ่นนะครับ โอซินพอร์ต นะครับ Night Sleep Forest Max Mountain พอเราผ่านครบเนี่ย complete ครบก็จะได้ของตรงนี้หมดเลยนะมีตั๋วสุ่มด้วยนะครับ มีตัว SR แจกฟรีด้วย มีกุญแจมีกาชาอาวุธด้วย แล้วพอสุดท้ายนะครับมาถึงแผ่นที่4เนี่ย ถ้าเราค่อยๆเปิดมันจะเปิดหนึ่งทีนึงต้องใช้เศษแผ่นภาพเนี่ยก็คือผ่านด่านเราจะเก็บได้เรื่อยๆ นะครับ3แผ่นก็จะมาเปิด1ล็อก ก็จะมีโอกาสได้คือเราเปิดจนครบก็ได้อยู่แล้วนะครับตัวนาตาลีที่เป็นพริสเทียเอสนะครับ นอกจากนั้นนะครับการอัปเกรดตัวละครนะครับหรือว่าอัพดาวของตัวละครเกมนี้ นะครับเรากดเข้าไปดูที่ตัวละคร สามารถปั้นได้ถึง5ดาว โดยที่ไม่ต้องมาสุ่มตัวซ้ำนะครับมันใช้การโปรโมทเอานะครับเมื่อเลเวลถึง cap คือตันระดับหนึ่งปุ๊บเราก็มากดปลดนะครับ เนี่ยกดปลดปุ๊บมันก็จะให้ใช้ของเนาะเดี๋ยวผมหาตัวที่เลเวลเต็มก่อนตัวนี้ เนี่ยพอโปรโมทปุ๊บ อ๋อตอนนี้อัพไปแล้ว <laughs> พออัพไปแล้วนะครับมันก็จะ ให้เราปลดโดยใช้ไอ้ตัวของสุ่มตรงไอ้ของ promote medal ตรงนี้นะครับไอ้ medal promote ตรงนี้ก็มี drop จากด่านนะครับแล้วก็พวกกิจกรรมต่างๆก็สามารถหาได้เพราะฉะนั้นการปั้นตัวละครนะครับปั้นทีมเนี่ย ก็ถือว่าไม่ยากเลยนะครับสำหรับเกมนี้ ต่อไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องอาวุธนะครับ เห็นว่ามันมี เป็นตู้กาชาอาวุธใช่ไหม เกมนี้นะครับตรงนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมแทบจะไม่ได้มาสุ่มเท่าไหร่เลย มีตั๋วก็ลืมๆด้วยซ้ำเนี่ยมีอยู่อีก 11 ใบ นะครับ ตรงนี้เนี่ยอาวุธระดับที่เป็นสีทองของตู้กาชาเนี่ยมันก็ดีแหละ แต่ว่าไม่มีก็ยังเล่นได้นะครับ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมเกี่ยวกับการเดินทางของร้านขายดาบตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เราสามารถมา forge อาวุธได้ อย่างที่เคยทำคลิปแนะนำไป อาวุธเนี่ยมันก็จะมีแบบทั้งแบบธรรมดานะครับ มีถึง 7 เลเวล แบบ fragment นะครับ พวกอาวุธทองตรงนี้ สามารถฟาร์มจากด่านหรือว่าจากด่านบอสได้นะครับ ของพวกนี้มีให้ฟาร์มหมดกดดูไปนี้ คือมันจะบอกเลยว่าอยู่ด่านไหนยังไง ไปฟาร์มได้กวาดล้างได้นะครับ อาวุธพวกนี้จะมีถึงระดับเลเวล 10 เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Exclusive Weapon นะครับ ตรงนี้จะได้จากการสุ่มตัวละคร สุ่มกาชานะครับ ตัวซ้ำมันก็จะได้ของมาเป็นไอเนี่ย shard ของอาวุธ นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นการเพิ่มความสนิทกับตัวละครนะครับ ก็จะได้ ไอของ craft ตรงนี้ด้วย อย่างถ้าเราสนิทกับตัวละครเอเลโอนอร่าก็คือหมายความว่าเราใช้งานมันบ่อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะให้ไอตัว shard เศษตรงนี้มานะครับ ก็สามารถเอามา craft เป็นอาวุธประจำตัวของตัวละครนั้นๆได้ แต่อาวุธประจำตัวนี้ก็คือใช้ได้เฉพาะตัวละครนั้นๆนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้จะเป็นสรุปรวมสำหรับการเล่น 10 วันของเกม Zold: Out นะครับ เอาไว้เท่านี้ละกันเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้นะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า บอกเลยว่าเกมนี้นะครับ สายฟรีเล่นได้สบายเลยนะครับ สามารถปั้น ID ขึ้นมาแล้วแบบ สร้างทีมง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเริ่มมาเนี่ยมีตัว SSR แจก 7 วันจากเป็นตัวแท้งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวสุ่มกาชากับเพชรมีแจกเยอะมากนะครับ พวกอาวุธเรานี่ก็สามารถ craft ได้ ทั้งแบบธรรมดา หรือว่าแบบพิเศษก็ craft ได้นะครับ แถมเกมนี้นะครับก็ยังมีอัปเดตอย่างอีกมากมายนะครับที่จะเข้ามานะ อันนี้มาดูข้อมูลจากผู้เล่นใน Steam ที่เขาเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่น เซิร์ฟไต้หวันไว้นะครับ นี่มีตัวแปลกๆมาเยอะเลย แล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ที่รอที่จะเข้ามานะครับ ก็อันนี้ของเราเล่นเซิร์ฟ global นะจะคนละเซิร์ฟกับเซิร์ฟไต้หวันตรงนี้นะครับต้องรอตัวพวกนี้อัปเดตเข้ามาอีกนะครับ การอัปเดตเนี่ยมีอยู่แล้วเรื่อยๆนะครับ โอเคอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะหากใครที่ชอบนะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ